โจ๊กร้านไหนเนี่ย
ร้านป้าเพนซอยหลังหอนี่แหละ ซื้อเก็บไว้ในตู้เย็น2-3 วันแล้ว ยังกินได้นะ
กินได้ดิ อร่อยด้วย
ได้กินของอร่อยแล้วสบายใจขึ้นหรือยัง
แกนี่ก็เก่งเนาะ ตั้งแต่ฉันมานั่งตรงเนี้ย แกไม่ถามฉันสักคำเลยว่าฉันเจออะไรมาบ้างอะ
เอ้า มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องถามกันนี่ ถ้าแกสบายใจอยากจะเล่าอ่ะ เดี๋ยวแกก็เล่าเอง
ก็ เรื่องแม่ฉันนั่นแหละ คือ เขา ไม่รู้ท่าไหนเหมือนกันอะ บังเอิญได้ไปอ่านงานที่ฉันเขียนอะ
เอ้า แล้วทำไงอ่ะ
ก็ทำไงอะ ก็เป็นเหมือนที่ทุกคนเตือนฉันไว้นั่นแหละ ทั้งแกทั้งครูเพลินแล้วก็ลุงนกอะ ตอนแรก ฉันคิดว่า ฉันจะรู้สึกสะใจที่เขาได้อ่านนะ แต่จริงๆแล้วแบบว่า มันไม่เป็นแบบนั้นเลยอะ แม่ทั้ง ร้องไห้ ขอโทษแล้วก็ ต่อว่าตัวเองมากอะ ฉันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อธิบายอะไรเลย ไม่กล้ามองหน้าเขาด้วยซ้ำ ฉัน ต้องตกนรกแน่ๆเลยลูกเกด เป็นเปรต ขายาวแขนยาว ปากเท่ารูเข็มอะ
โถแก ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะเจน แก ใช่ค่ะ แจนอยู่กับหนูนี่แหละค่ะป้าพาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เห็นบอกว่าจะมาอยู่กับหนูสักพัก ยังไม่กล้ากลับไปสู้หน้าแม่ค่ะรู้สึกผิด โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องฉันใช่ปะ
อืม ป้าพาเขาถามว่าแกอยู่กับฉันหรือเปล่า แม่แกอะ ไปหาแกที่บ้านป้าพา แต่ว่าฉันเคลียร์ให้แหละ นี่ก็บอกฝั่งนู้นไปว่าไม่ต้องเป็นห่วง
ขอบคุณนะลูกเกด ทั้งเรื่องโจ๊ก เรื่องที่ซุกหัวนอนแล้วก็ ที่รับฟังอะ
ก็ คนรักกันก็ต้องทำให้กันปะ เอ้า แกโกรธปะเนี่ย แกเป็นไรอะ แกโอเคหรือเปล่า แกโกรธฉันปะเนี่ย
ฉันไม่ได้เป็นไร ฉันเขิน
โหแกอะ เอ้ย อืม ฉันทำกุญแจสำรองไว้ให้ แกจะได้เข้าออกห้องฉันได้อย่างสบายใจไง งั้นเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
เออลูกเกด
หึ
ฉันขอไปวิ่งด้วยได้ปะ แต่ว่าฉันอาจจะต้องยืมรองเท้าแกนะ
ได้ดิ เดี๋ยวก็ได้ล้มกันพอดีผูกเชือกรองเท้าก่อน
โอ๊ยเหม็นกลิ่นความรัก หมั่นไส้เวอร์
ทำไมคะ ไม่สนใจหรอก ก็แค่มีแฟนมาซ้อมด้วยเฉยๆ
โอ้ยไม่แซวก็ได้ อิจฉา โอ๊ย
เก่งมาก
นี่ตอนแรกฉันนึกว่าเราจะได้ไปวิ่งนอกโรงยิมกันซะอีก
โหแกนี่10 โมงกว่าแล้วนะถ้าแกไปวิ่งนอกโรงยิมตอนเนี้ยได้กลายเป็นเนื้อแดดเดียวพอดี ซ้อมในโรงยิมนี่แหละ คงไม่ได้แล้วอะแก โค้ชมาแล้วเดี๋ยวต้องไปซ้อม
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อน
ทุกคนเหลือเวลาอีก2 อาทิตย์นะตั้งใจกันหน่อย อ่ะเริ่ม
อยู่เคียงข้างเธอ
ไป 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 โอเค วันนี้พอแค่นี้ กลับบ้านได้ แต่ลูกเกดอยู่ต่อ อ่ะ มาซ้อมสปิน เตรียม ไป ไม่ดีเอาใหม่ เตรียมตัว ไป ยังไม่ดีเอาใหม่ ไป ไม่ดี
ไม่รู้ว่าจะโดนหนักไหมอะ เรียกให้อยู่คนเดียวขนาดนั้นอะ
ลูกเกดอะ
ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยอะ ทำเวลาไม่ค่อยดี หนักเลย
จะเอาไหมเยาวชนทีมชาติ จะเอาไหม ผมถามว่าจะเอาไหม
เอาดิ
ดี ช่วงหลังๆที่ผ่านมาเวลาเธอไม่ดีขึ้นเลยนะ วันคัดตัวก็ใกล้เข้ามาละ ช่วยเอาใจกลับมาวิ่งหน่อยได้ไหม ไม่ใช่เอาไปอยู่กับแฟน
มันไม่เกี่ยวกันนะคะโค้ช
คุยโทรศัพท์ถึงกี่โมง นอนพอหรือเปล่า ดูนี่
หนูไม่ได้เหลวไหลค่ะโค้ช มันไม่ใช่ว่าหนูคุยโทรศัพท์ดึกๆดื่นๆแต่ว่าแฟนหนูมีปัญหาหนูก็ต้อง support ค่ะ
โอเคผมเข้าใจคุณนะ แต่ผมไม่สนว่ะ ปัญหาของผมคืออะไรรู้ป่ะ ปัญหาของผมคืออยากให้คุณติดเยาวชนทีมชาติ ปัญหาของคุณน่ะเหรอ คุณทำเพื่อใคร เพื่อตัวเองเหรอหรือเพื่อที่บ้าน คุณเคยบอกกับผมไม่ใช่เหรอ จะทำเพื่อยายจะทำเพื่อแม่ให้สบายขึ้น อยากให้น้องได้เรียนหนังสือ คุณรู้ไหม ทุกวินาทีตั้งแต่เล็กจนโตที่คุณฝึกมาทั้งหมดเนี่ย มันจะถูกตัดสินเพียงไม่กี่สิบวินาทีนะในวันคัดเลือกตัว คุณรู้ป่ะการมีแฟนไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะ แต่ถ้ามีแล้วอ่ะมันต้องส่งเสริมกัน ไม่ใช่ฉุดกันลงอย่างนี้ คุณตัดสินใจเองแล้วกัน คุณโตแล้วเลือกเองได้แล้ว ว่าจะเอายังไงต่อ แต่บอกไว้ก่อนนะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้คัดเลือกตัวละ
แจน ไปไหนนะ หรือว่าอยู่บ้านป้าพา